น้องแต้วกำลังทำพิธี ขอโชคขอลาภจาก ศาล
นะครับ
หลักกิโลให้โชคครับพี่น้องครับ
เนาะ ใจเย็นๆครับ เนาะขอบคุณทางท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เหลือโอ้ย
น้องแต้วจะจุดธูปเสี่ยงทาย
นะครับ ร่วมบุญนะครับในส่วนของแม่ล่างเนาะ นะครับเพราะว่าท่านก็ได้ดำเนินการในส่วนช้างทั้งหมด4เชือกนะครับแล้วก็ม้าอีก1ตัวนะครับ ใครอยากจะร่วมบุญสมทบทุนกับแม่ร่างก็เรียนเชิญนะครับ เนาะ นะครับแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เริ่ม นะขบวนก็จะได้เริ่มแล้วนะครับเนาะ เนาะ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบตอนนี้เพราะว่า ต้องไปแห่ช้างมาก่อนเนาะนะน่าจะ จักกีบกับแม่ล่างจักกีบ ผมถามอยู่ผมโอ้โหจักกีบ
บอกมันได้ไปหยัง
จักกีบ
จักตำเรื่องกับบอก
จักกีบ199 199ก็ได้เอา
ตกลาบร้อยของกูเอกแต่มาต่อบุญ คนละเล็กละน้อย พ่อแม่นมาค่ากัน
กำลังศรัทธา หรือว่าใครอยากบูชา นะครับก็แม่ล่างก็เรียกเชิญได้ที่กันนะครับ
พกอาหารมาด้วยนี่
ใครอยากซอยพญาสร้างค่าสร้างค่าหยังที่เพิ่นเอามาให้เบิ่งให้หยังก็ได้นะครับผม
เงียบไปเด้อบอกนะครับเงียบเงียบ
หรือว่าเขามา
ไม่ได้ยินครับ
ตัวแต้วเองเนาะค่ะแล้วก็แม่ล่าง
เสียงเด็กอ่ะ
บ่ได้ยินเหรอ
ได้มารวมพิธีเนาะค่ะก็คือการแก้บนเนาะค่ะ
เด็กไปไหนวะ
แต้วก็ขอบคุณ FC เนาะค่ะที่มา
ไม่ได้ยินเลย
บ่ได้ยินเลย
รอต้อนรับเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC ของ แม่ล่างปู่อุดมหรือว่า FC ของแต้วเองเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆกราบขอบคุณ FC ที่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมจีนบ่ว่าจะเป็นโรงทานเนาะค่ะหลายๆหม่องเนาะค่ะ
สักขยับได้อีกไหม
ตัวแต้วเองเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ
มันย้อนแสงนะขยับเข้าไป
แต้วได้มาแก้บนเนาะค่ะก็คือศาลตาจันตะเซ่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะ
ว่า
ก็ขอให้งวดนี้เนาะค่ะขอให้เป็นงวดที่3ก็ขอให้แตก3ตัวตรง2ตัวตรงเนาะค่ะ
บังวะ
เมื่อหากับแม่ล่างผู้อุดมเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็เหลือแต่ของตัวแต้วเองเนาะค่ะ อันนี้ จัง ตาจันไปตาเซ่เนาะค่ะไปเข้าความฝันเนาะค่ะแต่คือเก่าส่วนมากตัวเลขของแต้วนี่สิบ่มีการว่าคำนวณเนาะค่ะสิมีตั้งแต่ ความฝันตั้งแต่เพิ่นสิไปเข้าฝันเฮาเนาะค่ะ ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้จัง ก่อนแต้วสิมาเนาะค่ะ พวกหมู่พี่ๆเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปทำข่าวอยู่บ้านเนาะค่ะแต้วก็ได้ไปจับปิงปองให้เนาะค่ะจับปิงปองได้ก็597แล้วก็89เนาะค่ะก็ได้ออกเลขลาวไปแล้วเนาะ อันนั้นก็คือเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ บางท่านก็บอกว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั่นก็ คล้ายๆคือมีเพจปลอมหลายแม่ค่ะคำว่า อย่าเข้าไปกดลิงก์เด้อค่ะเพราะว่าแต้วบ่ทันได้ปล่อยตัวเลขเนาะค่ะ
มี
เพราะว่าบางท่านดราม่ามาว่าน้องแต้วนี่ปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเพิ่งจะปล่อยคือมื้อนี้เนาะค่ะคือมื้อแรกค่ะที่แต้วปล่อยตัวเลขให้เนาะค่ะ
ครับ ขากล่อง จะสิเอาผมมันย้อนแสง โทษนะ
สำหรับตัวเลขของน้องแต้วเนาะค่ะที่ตาจันตะเทไปให้ตัวเลขเนาะค่ะเป็นความฝันเนาะค่ะ เมื่อนั้นเนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้เนาะค่ะแต้วจับปิงปองได้597เนาะค่ะ597เราตาจันตะเซ่ของเฮาเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเพิ่นให้093ค่ะ
093 093.
จับปิงปองได้ก็คือ597
597กับ093ได้ไหม
ค่ะคือมื้อนั้นเนาะค่ะแต้วก่อนที่แต้วเอามาเนาะค่ะเป็นหยังคือได้มาปล่อยเลขปิงปองที่แต้วจับเนาะค่ะแต้วก็มีความมั่นใจ ก็คือเพิ่นไปเข้าฝันแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปเข้าฝันแล้วแต้วก็ฝันดีเนาะค่ะแต้วฝันว่ามีแต่คนเอาสิ่งเอาของไปให้เนาะค่ะตั้งแต่มื้อจับปิงปองเนาะค่ะแต้วก็เลยเอามาปล่อยแต้วก็เลยเอามาปล่อยมื้อนี้เนาะค่ะก็คือ597ตาจันตาเซ่ของเฮาไปบอกก็คือ093ค่ะ
093กับ 597
ได้ยินบ่พี่น้อง โอ้ข้างหลังบ่ได้ยินเลย
จับปิงปองเดี๋ยว จับปิงปองวันนั้นได้597
โอ้ยพุ่นน่ะสามใบพุ่นน่ะน้องแก้วบอกคนเรียนอยู่ข้างหลังเด้อน้องแก้วพุ่นลอตเตอรี่มาถึงแล้วเอาผู้ใดที่เอานั่น
แล้วก็093ค่ะเพื่อไปให้เจ้าค่ะ
ตรงๆเลยบอก093บอก เออ จะเอาให้ใครบอก
แล้วไปพร้อมได้มันไปบอกเป็นตัวอย่างเรื่อง ไปให้ก็53 53แล้วก็ มี75 75นี่คือเป็นเลขที่เรามาด้วยค่ะ
งวดก่อนกับ73แล้ว
แล้วก็ยังก่อนมาดีเนาะก็จะได้จุด ถูกเนาะ จุดถูกได้0ไอ้เรียกว่า9
ทำไงเราถึงจะ ห่างๆกันนะ
ตัวเลขเดียวกับมีสมีเหรอคะ ค่ะเดี๋ยวมันนี่สีวงกลมใหม่จะตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะ
ค่อยเอาต้นสุดท้ายนะเนาะ
จ้าเอาไว้สุดท้ายเนาะ
ดูงานเลย คนเขียน
ไหนเขียน
ดูงานเลยดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง น้องแต้วรับสมัครเสมียนมานี่ ดูอ่ะดูอ่ะ เอาโตเข่ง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 
ขยับนิดนึงขยับ ต้องไปนิดนึงนิดนึง โอเค ท่านเห็นป่ะยกสูงๆนะ
โอ้ย
น้องแต้วน้องแต้ว
ต้องยกสูงๆ
เอาข้างล่างเอาดันข้างล่างขึ้นหน่อย
กล้องกล้องกล้องบังกล้องด้วยครับเด้อออกมาไหว้เอาครับไหว้เอา บ่ต้องเอากล้องยับออกไปครับซูมเอาซูมเอา
597 093นะครับ5875และ907นะครับ
แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย
แต้วนิ่งก่อนนิ่งก่อนแต้วอยู่ตรงนั้นนิ่งก่อน โอเคครับผม
นี่กับอยู่ซื่อๆนี้เหมือนกันไหม
ครับครับ โทษเด้อโทษเด้อ โอ้ทำไปสู้ไม่ไหว
บ่ได้นี่ขอจะหน่อยได้นะ
พอได้จังหน่อย
ประกาศไปไหมนะครับ
บ่ได้ดอกคอยทายเลย เดี๋ยวจะเอาไม้น้องแต้วนะครับผู้ใดอยากจะร่วมบุญร่วมอย่างกับน้องแต้วก็ได้นะครับ ร่วมทำบุญนะครับเนาะ
มาทางนี้หน่อยจ้า โอเคเอาแคปเลยนะครับ
โอ้งามแฮง เจ้าของลอตเตอรี่เก็บลอตเตอรี่ให้ผมด้วยนะครับ 3 ใบครับ
จับปิงปองได้ 597 นะครับ อาจารย์ตะเต้ไปบอกนะครับ093
เก็บไว้ให้ผมนั่นแหละ
นะครับมักที่สุดกับที่75 2 ตัวครับ
จ้ะเสียงชัดขึ้นแล้วเนาะ แต้วก็ดีใจค่ะดีใจที่มี FC เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมาร่วมพิธีหลายค่ะเป็นพันๆเนาะค่ะ แต้วดีใจที่ว่ามีคนฮักแต้วแล้วก็แม่ร่างพ่อปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ หรือว่าอาจจะมีบางส่วนที่ว่าบ่มักเฮาหรือว่าซังเฮาก็บ่เป็นหยังเพิ่นยิ่งซังนั่นล่ะค่ะยิ่งดัง <laughs> ยิ่งดราม่ายิ่งดังค่ะ <laughs> ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณสำหรับการดราม่าขอบคุณสำหรับการด่าการว่าให้เนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าแต้วมาเห็นมื้อนี้แล้วแต้วดีใจเพราะว่า FC แต้วหลายหลายอีหลีค่ะ หลายกว่าดราม่าอีกเนาะค่ะ ค่ะส่วนตัวเลขของแต้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ ตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปให้แต้วเนาะค่ะก่อนสิมานี่เนาะค่ะก่อนสิเดินทางมาเนาะค่ะ เพิ่นให้093เนาะค่ะแล้วก็53 ค่ะ
093
ตัวเลขที่แต้วมัก ค่ะตัวเลขที่แต้วมักคือ75เนาะค่ะตัวเดียวเนาะค่ะ เขียนไว้53ค่ะ ค่ะแมนค่ะตัวเลขแมนค่ะตัวเลขฝันแล้วก็ตัวเลขที่แต้วเอามาปล่อยเหมือนอีกตัวหนึ่งก็คือ597ก็คือเลขเป็นเลข ปิงปองเนาะค่ะเป็นหยังน้องแต้วคือได้เอามาปล่อยเหมือนนี้เนาะค่ะเพราะจาก เมื่อนั้นจับเนาะค่ะจับปิงปองปุ๊บเนาะค่ะแต้วก็เอาไปฝันเลยแต้วก็ฝันว่าแต้วได้กินนั่นกินนี่แล้วก็ฝันว่ามีคนเอาสิ่งเอาของไปให้แต้วก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาปล่อยนำค่ะเป็นแค่แนวทางค่ะ จ้างบัดที่นี่มื้อนี้เนาะค่ะมีตัวเลขให้ก็คือ 053แล้วก็53เลขตาเซตาจันของเฮาไปให้แต้วเนาะค่ะแล้วก็เลขปิงปองก็คือ597เนาะค่ะ เลขตัวเลขที่แต้วมากก็คือ75แล้วก็มื้อนี้แต้วลองมาขอจุดธูปเนาะค่ะก็บ่แตกต่างกับปู่อุดมเฮาเนาะปู่อุดมเฮาเพิ่นได้098บ่แต่แต้วได้907บ่ ค่ะ
ใกล้เคียงกันเนาะ
ตัวเลขก็มีส่ำนี้ค่ะ
เขียนตามนี้เนาะเขียนตามนี้ ถูกต้องว่าน้องแต้วถือโชว์จักหน่อยครับ อ่ะ
จ้ะ
ถูกต้องบ่ น้องแต้วเบิ่งก่อนถือว่าที่เขียน
จ้าถูกค่ะแล้วก็วงกลมให้แล้วเนาะค่ะ
โอ้วงกลมให้แล้ว
แล้วก็บ่ต้องว่าพอวันที่หวยออก ต้องเยอะกว่านี้ห้ามดราม่านะคะห้ามเว้าห้ามว่าเนาะค่ะเพราะว่าแต้วอาจจะบ่ปล่อยแล้วเนาะค่ะ
หมุนตัวนี้น้ำเด็ก
แต้วก็วงกลมให้แล้วหรือว่าท่านถ้ารอวงกลมอีกรอบนึง ก็ถ้ากดพิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะตัวเลขแต้วอาจจะบ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเบิ่งว่าแต้วสิวงกลมตัวใดเนาะค่ะอยู่ในนี่อีกรอบนึงเนาะค่ะ
อันนี้เป็นของน้องแต้วนะครับงวดวันที่1
ค่ะ
ตุลาคม 2567 นะครับจับปิงปองนี่จับที่ศาลตา
เราลองดูว่าเราชอบตรงไหนเราก็จัด
ถูกหรือผิดขอให้เป็นแค่แนวทางนะคะ FC อย่าว่ากันเนาะค่ะ
ว่าชอบเราก็จัดครับถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องจัดนะทุกคน
ทุกอย่าง จะชอบเราก็จัดไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดเนาะค่ะมาเข้ากับซื้อบ่มาเข้ากับบ่ต้องซื้อเนาะค่ะทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ที่เราสบายใจ บอกเลยว่าพี่แต้วเราไม่สามารถที่จะระบุตัวเลขได้ว่าได้มาเท่าไหร่ตามมาเท่าไหร่บอกไม่ได้ครับแต่ว่าบอกเลยว่าเต็ม
ค่ะ
ได้มาทั้ง 10
ง่ายๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะน้องแต้วเนาะ
เต็มมาทั้ง 10 บอกเลย
แมนแมนค่ะ
อย่าว่ากัน
ค่ะอย่าว่ากันแล้วก็ แต้วฮู้เนาะค่ะว่าตัวเลขที่แต้วปล่อยเนาะค่ะมื้อนี้ไปเนาะค่ะขอย้ำอีกเที่ยนึงเนาะค่ะ โปรดระวังเนาะค่ะอย่าเอาเลขของแต้วนี่เนาะค่ะ ตอนนี้แต้วกำลังสิสืบหาอยู่เพราะว่าFC ของน้องแต้วนี่ไปเบิดเงินนำเขาหลายอีหลีเพิ่นโทรมาเนาะค่ะเป็นเพจปลอมนะคะหรือว่าจะ TikTok เนาะค่ะ TikTok คำว่าน้องแต้วเนาะค่ะน้องแต้วเรือโบราณแล้วก็น้องแต้วหลักกิโลเฮียนเนาะค่ะ เป็นภาพที่แต้วได้แคปไว้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าอัน เฮ็ดให้ FC ของแต้วเนาะค่ะเข้าใจผิดเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าน้องแต้วปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะแต้วบ่ทันได้ปล่อยเด้อค่ะแล้วก็สำหรับท่านที่ว่า น้องแต้วนี่บอกเลขลาวเนาะค่ะแต้วจะบอกตรงๆเนาะค่ะแต้วบ่เคยให้หวยลาว ไม่เคยให้หวยประเทศเพื่อนบ้านแต้วเล่นเป็นตาไทยเนาะค่ะ
แต่เพิ่นสิเอาไปเล่าก็ได้
พี่จะช่วยหน่อย
เดี๋ยวแต้วเปิดเสียงอีก
อันนี้เป็นของปลอมนะทุกคน
เนี่ยของปลอมเนาะค่ะ TikTok ก็ปลอมเพจก็ปลอมปลอมหมดทุกอย่างนะคะนี่ค่ะเป็นรูปแบบนี้แยกเข้าไปเด้อค่ะ
ไม่ได้มาถ่ายทำน้องแต้วตัวจริงเนาะ